สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาช่วยกัน decorate ต้น Christmas กันนะคะ เอออาจจะทำเร็วไปหน่อยนึง เพราะว่าพรุ่งนี้ครอบครัวเขาจะมี งาน Christmas กันลูกหลานจะมานะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันไปค่ะว่าเราจะทำอะไรบ้าง
นี่เห็นไหมนี่พวกนี้นี่มันร่วง นี่แหละที่ที่
เออใช่มันร่วงที่นี่ใช่ไหม
นี่แหละที่ที่ติดหนูอ่า
ตัวมันร่วง อืม
สีทองทองพวกนี้แหละ
เออ แต่อันนี้มันมันมีไฟในตัวแล้วไงน้องไหมใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็เลยทำดีมั้ง พี่คิดว่าต้นนี้สงสัยเขาซื้อครั้งแรก
อืม
มันจะมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งที่ว่ามันต่อกันเป็นสามสี่ชั้นอะต้นเบ้อเร่อเลย
อืม
นี่พี่เลยบอกว่าเขาบอกว่าเอาต้นเล็กเออต้นเล็กก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้ทำใหญ่ไงใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็มีญาติพี่น้องมาแค่ ไม่กี่คน ก็มันจะมีเด็กมาด้วยแหละพวกเอ่อ ลูกของคีเซียก็แฮร์รี่แอดอะไรอย่างเงี้ย เด็กก็จะได้เห็นมันก็จะได้แบบปลื้มหน่อยหนึ่งใช่ไหม
อืม
อ๋อ Christmas อยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ แต่แค่นี้แหละไม่แต่งเยอะหรอก แต่ว่า เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าของ Christmas เขาเยอะขนาดไหน
มันอยู่แล้วเหรอคนที่นี่
ตกแต่งเป็น
ไม่ต้องห่วงหรอกพวกเขานะ
เออแต่อันนี้แหละมันร่วงเห็นปะ
ร่วงอันนี้แหละที่
เอออันนี้แหละร่วง
ที่อยู่โรงพยาบาลนะ เวลาเขาประดับแล้วโอ๊ยหนูเบื่อเบื่อ
โอ้น้องไหมประดับสวยกว่าพี่วะ
อือหือ
ปกติพี่จะเคลียนไปทั่วเลย <laughs> นี่ก็ทำเป็นลวดเป็นลายวะเข้าใจทำ อ๋อ นี่เขาถึงเรียกว่ามาอยู่นิวซีแลนด์นาน
เออนานครับ ก็เห็นเขาทำอย่างนี้แหละแต่ไม่รู้หรอก
นี่เขาทำอย่างนี้แล้วใช่ไหม
อืมเห็นเขา
พี่ไม่รู้หรอก
ไอ้ลูกอย่างนี้สีทองที่โอ้ยที่โรงพยาบาลนะถ้าหนูรู้ไว้
เหรอ
เออหนูเก็บไว้กล่องนึงหนูไม่รู้จะเอาไปไหน
เหรอโอ้ยเอามาเอามา
โอ้ย
ทิ้งไปแล้ว
ไม่ได้ทิ้งห่ออยู่นั่นแหละมันพี่ผ่านไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ลูกตุ้มสีทองเนี่ยเยอะมากลูกตุ้มสีทองแต่เป็นสีทองเลย
เหรอแต่อันนี้มันไม่ค่อยมีสีทองมีแต่อย่างนี้แหละ
เออสีทองสีเงินน่ะเขาซื้อ
ไม่มีเลย
มันไม่ได้เงินตัวเองซื้อที่ไหนหรอกใช่ไหม
อืมอืม
มันใช้เงินของส่วนกลางซื้ออะ
ไม่มีหรอกสีทองที่นี่
มันก็
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ได้
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรวะ
เป็นไอ้หนูว่าเขา
อ้าวนี่ไง เอาใส่ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
พี่ก็ชอบเล่นเหมือนเด็กๆอ่ะ ไม่ใช่หรอกคือแบบตอนสมัยเราเด็กๆเราไม่มีไงน้องไหมนึกภาพไหม
ไม่มีบ้านเราไม่มีอ่ะ
เราไม่มี
อืม
พอเราโตมาเราก็เลยเห็นเราก็เลยชอบ
ไม่มีโอกาสได้เล่น
ไม่มีโอกาสได้เล่นหรอก
แต่ช่วงนี้ดีหน่อยที่ ที่อะไรนะเซ็นทรัลอุดรนะเขามีบ้างต้นใหญ่ๆอ่ะ
อืม เออใช่ แขวนมันไปทั่วแล้วมั้ง
อืม นะ
ทำไมใหญ่จัง
อันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
นางฟ้าเนี่ย
เอาเอามาใส่แล้ว เราก็ใส่ตัวเดียวใส่พอเดียว
พอแล้ว
ตัวเดียวพอ
ใส่ตัวเดียว
ใส่ตัวเดียวพอ
อืม
ดูค่ะ ทำไมมันเอียงเอียงอย่างนั้นเอียงเอียงอย่างนั้นนางฟ้า
อืม
จบ นี่คืออะไร ของเล่นเด็ก คือคนคนเราเราแบบเราก็เข้าใจตัวเองอยู่เนาะเรามีปมด้อยสมัยเราเด็กเราไม่มีอะน้องไหม ใช่ไหมล่ะ
เออ
พอเรามามีอย่างนี้เราก็อยากจะโชว์บ้างอะทำไมอะผิดไหมอะ
ไม่ผิดอะไร มันเดี๋ยวนี้มัน season Christmas season ต้องเข้าใจ
เออ เนาะ ใช่ไหม
หนูโอ้อยู่ที่ตึก หลายๆตึกเขานี่หนูไม่ได้ถ่ายรูปมาไง
เออ
บางตึกเขาประดับสวยจริงๆนะ
เหรอ ใช่
หนูว่าหนูจะถ่ายรูปมาดูอยู่
เออถ่ายรูปมาดิ
อืม
มันก็ยังไม่หมดเทศกาลหรอกมั้ง
ไอ้ Christmas season นี่ฉันเบื่อเบื่อแล้วอย่างเงี้ยทำไม ฉันเบื่อต้น Christmas มันใบมันร่วง กูดาว everywhere บอกงี้ หัวเราะใหญ่
เออ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ต้นมันไอ้นั่นมัน ไอ้ที่ เก็บเงินเก็บทอง
อืม
เขาก็เก็บดีดีเนาะเยี่ยมเนาะพอทำเสร็จแล้วเขาก็เก็บไปปีหน้า เก็บดี
มีมีตาคอลีนอ่ะไม่มีต้น Christmas แต่
อ้าวเหรอ โอ้ยเขาไม่มีเลยเหรอ
แต่ ไม่มีที่บ้านเขาแต่ที่บ้านไอซีเรียเขามี
อ๋อเหรออ๋อแสดงว่าเมียเขาเก็บไปหมดแล้วมั้ง
เพราะว่าลูกเขามาเขาก็จะไปที่โน่นใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
บ้านบ้านเมียเขามันเสร็จไงสมบูรณ์เขาก็ไปที่โน่น
ใช่ใช่ใช่ เขาคงจะเก็บไว้ที่บ้านเมียเขาแหละ
อืม
แต่ส่วนมากผู้หญิงเขาจะละเอียดอ่อนกว่าผู้ชายไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ ผู้ชายนะมีแต่เที่ยวเนี่ย
ผู้ชายนี่มันอะไรก็ได้
เที่ยวเล่นไปวันๆเนี่ย
อืมใช่ มันแฝนข้างบนหรือแฝนข้างล่างอันเนี้ยมันน่าจะแฝนข้างล่างนะพี่ว่า
ไม่รู้เนาะ หนูก็ไม่ค่อยแข็งกับเขาหรอกหนูไปช่วยเขานิดๆหน่อยๆนะเวลาทำนะหนูไม่ค่อยนี่หรอก
เออ อืม เออทำไม่มั่งเผื่อมีครอบครัวตัวเอง
คงไม่หรอกมั้ง คงให้เขาทำเองแหละถ้าไอ้โชคมันจะทำ
เดี๋ยวหน่อยมีลูกมีหลานเผื่อเด้อเหอะเดี๋ยวเถือะ
อ ม
ถ้าเกิดมีลูก
อย่าคิดเลย
มีมีมีลูกสะใภ้ไม่เท่าไหร่แต่มีหลานน่ะใช่ไหมเด็กมันเห็นต้นคริสต์มาสมันก็ชอบใช่ปะล่ะ
เด็กก็คงใช่แหละแต่คนทำนะมันขี้เกียจ
เออ เราเป็นย่าเราก็อยากให้หลานมา ก็ต้องทำ เออ
เยอะจริงๆนะลูกตุ้มเนี่ย
เยอะไหม
เยอะไหมที่ที่หนูเอาทิ้งอ่ะที่หนูเก็บใส่ลังไม่ได้ทิ้งหรอก
ที่ร่วงเหรอ เหรอ เราไปทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งเก็บใส่กล่องใส่กล่องติดกล่องไว้
เออเก็บ ใส่กล่องไว้ใช่ไหม
ก็บอกเขาจะเอาไปเก็บตรงไหนนี่แต่พวกมันนะเวลาทำเสร็จแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสนใจนะ
เออใช่
ไม่ค่อยจะสนใจว่าจะเก็บตรงไหนแล้วมันก็ซื้อใหม่ปีต่อไป
อืมใช่
เพราะมันไม่ใช่เงินมันนี่หว่า
อืมใช่ แต่ของเราไม่ได้หรอกนะเราเก็บไว้อ่ะ
อืม มันเงินก็เงินของรัฐบาลของแท็กทุกคนอยู่ซื้อ
ใช่ มันใหญ่ไป ใหญ่ไปไม่เอา เล็กๆดีกว่า ตื่นเต้นหลานจะมาอย่างเดียว
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกนะ
แต่พอ แต่พอเราพูดให้นะเราเราเรารู้ทันว่า no no
อืม ใกล้กันไป ใกล้กันไป
ใส่สามม้วนก็พอ ใส่อันใหญ่สามม้วนก็พอเนาะ พอแล้ว
ยังไม่ไปซื้อไอ้ไอ้นั่นใช่ไหมยังไม่ไปซื้อไอ้
อะไร
ที่ ที่จะ ได้นะ
ยังไปแล้วไม่มี
และ
ไปเมื่อวานเนี่ย
สปอตไลท์นะ
ใช่ใช่ไม่มี ไม่มีเลยมีแต่ม้วนเล็กๆเหมือนที่ไปดูที่ชี้ให้น้องหมายดูนั่นแหละ เออไม่มี ก็เลยว่าอ้าว
ไปเดินดูไหมเดินดู ทุกที่ไหม
ไปดูไปเดินดูเดินดูเดินดูทั่วสปอตไลท์เลย ไม่มี มีแต่ม้วนเล็กๆที่พี่ชี้ให้น้องหมายดูเห็นไหม
เอาถ้าอย่างนั้นมันก็เล็ก
อืมเล็กอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เล็กไป ไม่เอาอย่างนั้นมันนะ
อืม ก็เลยไม่เอา
อืม
แล้วมันไม่มีสีที่ต้องการด้วยเขาบอกว่า ถามเขาแล้วเขาบอกว่า ให้ไปหาในในในอ่า อะไรนะ
ทูดอลลาร์เหรอ
ไม่ใช่ให้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเขาว่างั้น เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวพี่ไปหาอีกลืมเปิด <laughs> Christmas for two girl มันเลี่ยมไปไหนวะ
ไม่รู้
ปีที่แล้วเยอะแยะไปหมดเลยมันไปเก็บไว้ไหนไม่รู้ สงสัยมันเอาไปใส่ไว้ตรงโน้น
เข้าห้องมันก่อน
น่าจะแขวนแค่นี้พอ อยู่ไหม
She do happy with the take a photo.
My coffee.
What affect you?
No, not affect me at all, honey. <laughs>
What you pay for?
What?
When I take picture, what you pay, pay for? For? Huh?
What you talk? What you talking about?
When I take picture, what you pay for?
What do I pay for?
Yeah.
Nothing.
Yeah, that's right.
Yeah.
You pay nothing.
Yeah.
Come on.
พอแล้วแค่นั้นแหละ
มาแล้วล่ะเนาะแค่นี้โอเคฮะ
เดี๋ยวจะกลับแล้ว
มาใส่หมวกด้วยกันหน่อยเอาเพราะเราจะไม่มีโอกาสได้ Christmas ด้วยกันนะมาคนละฝั่งทางมีคนช่วยต่อคนช่วยแต่งนะคะโอเค
Christmas for my sister.
เดี๋ยวเขาไม่ให้เราเข้าเมืองทั้งสองคนเลย
ไม่ได้หรอกเนี่ย ตัวจริง
โอเคนะคะ เจอกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน Christmas ตัวจริงค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง